สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับที่จะลงให้ดูนะครับกับสูตรเลขบนนะครับก่อนที่จะ รวบรวมสรุปนะครับจริงๆสูตรก็ยังเหลืออีกนะครับก็ยังมีสูตรที่ไม่ได้ลงอีก แต่ที่ลงไปก็จะมีอยู่สองชุดนะครับหลักสิบหลักหน่วย อย่างละสองชุดนะครับแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่สามนะครับชุดสุดท้ายที่จะลงให้ดูนะครับ ก็จะลงเป็นคู่ชุดนะครับจับคู่ให้นะครับหลักสิบ สองสูตรเทียบชนชนกันตัวเดียว หลักหน่วยสองสูตรเทียบชนชนกันอยู่สามตัวจับคู่แล้วก็จะได้สามชุดนะครับ แต่ที่มองว่าเด่นๆเน้นๆก็จะมีอยู่คู่เดียวนะครับที่ คิดว่านะครับที่มองว่าน่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ เจ อาร์ Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักสิบนะครับตัวชนนะครับสองสูตรเทียบชน สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกเก้าเจ็ดเก้านะครับ หกงวดนะครับเป็นสูตรใหม่ ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ดนะครับ ครับ หลักสิบบน งวดต่อมาชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขหกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับออกสามเก้าห้า เก้าตัวเดียวนะครับเข้ามา ชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ เลขศูนย์ตัวเดียวเพียวๆเข้ามานะครับหลักสิบบน ชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับ ออกหกสองหกนะครับเลขสองเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับสองสูตรนี้ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับแต่ไม่ได้ลงนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับแปดตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาที่หลักสิบบนนะครับ อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับ งวดแรกหกบวกแปดเป็นสิบสี่นะครับสิบสี่ บวกสองเป็นสิบหกได้เลขหก เพิ่มไปนะครับหก เจ็ด แปดนะครับสามตัวนะครับสูตรนี้ประมาณที่ออกเก้าเจ็ดเก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับหก เจ็ด แปดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก บวกกันแล้วได้เก้านะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วได้สิบนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับหนึ่งสองสามนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสอง ของงวดที่ผ่านมาห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะครับแปดเก้าศูนย์ ผลรางวัลที่ออกสี่แปดหนึ่งนะครับเลขแปดเข้ามา ของงวดนี้ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหกเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับสามตัวเจ็ด แปด สิบหก เมษายนนะครับหกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับหลักสิบบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขแปด แล้วก็หลักหน่วย ของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขเก้า แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขเก้านะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่เอามาเทียบชน สถิติ สูตรนี้เข้ามานะครับจากงวด ที่ออกเก้าเจ็ดเก้านะครับแต่สูตรที่หนึ่ง ย้อนกลับไปได้อีกนะครับสูตรที่หนึ่งแต่จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับ เทียบชนจากงวดนี้ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้แปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด บวกกันแล้วนะครับได้เจ็ดศูนย์สามหกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับหกเก้าสองห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วนะครับศูนย์สามหกเก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ บวกกันแล้วนะครับได้เก้านะครับเก้าสองห้าแปดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสอง ของงวดที่ผ่านมานะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่เป็นยี่สิบแปดนะครับได้แปดหนึ่งสี่เจ็ด กับผลรางวัลที่ออกสี่แปดหนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปด ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหก เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มโทษทีเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็น เก้า สอง ห้านะครับ สี่ตัวนะครับสูตรนี้ สิบหก เมษายนหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของ หลักสิบ บนนะครับ หกเก้าสองห้านะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยบน แล้วก็หลักหน่วยของ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตร หลักสิบบนนะครับ ตัวที่ชนนะครับ เลขหก เลขเจ็ดเลขแปดไม่มีนะครับชนกันตัวเดียวนะครับที่เลขหกนะครับ หกตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมาไหมสิบหก เมษายนหกเจ็ดนะครับ หลักสิบบนนะครับเราได้หลักสิบบนแล้วนะครับเรามาดูสูตรหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเดี๋ยวไปไวนิดนึงแล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับสูตรที่หนึ่ง สถิติที่เข้ามาจากงวดที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ หกบวกศูนย์บวกสองเป็นแปดนะครับได้เลขแปดตัวแรกลบหนึ่งนะครับ เหลือเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับสี่ตัวนะครับสูตรนี้ ตัวที่เข้ามาคือเลข เจ็ดนะครับหลักหน่วย สี่ สาม ห้า หกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ บวกกันแล้วได้สิบนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า สาม สอง ห้า สาม สอง สี่ ห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสาม สาม สอง สี่ ห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขห้า สาม สอง สี่ ห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสาม เจ็ด หก แปด เก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก ของงวดที่ผ่านมาเจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้าลบหนึ่งเหลือแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่งนะครับหลักหน่วย อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับที่ผ่านมานะครับ ของงวดนี้ บวกกันแล้วได้สิบแปดนะครับเก้าบวกสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดนะครับลบหนึ่ง เหลือเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับ สิบหก เมษายนหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับหลักหน่วยบนนะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็น หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหลักร้อยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับ งวดแรกนะครับคร่าวๆนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่นะครับบวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบสี่ตัวแรกบวกสามนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามนะครับตัวสุดท้ายบวกสองนะครับสามบวกสองได้ห้าสูตรนี้ห้าตัวนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด ห้าแปดหนึ่งสี่หกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ บวกกันแล้วได้สิบแปดนะครับ แปดหนึ่งสี่เจ็ดเก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า ศูนย์สามหกเก้าหนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสาม ห้าแปดหนึ่งสี่หกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขห้า ศูนย์สามหกเก้าหนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสาม สามหกเก้าสองสี่นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขหก ของงวดที่ผ่านมานะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้านะครับ ห้าแปดหนึ่งสี่หกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง ของงวดนี้ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้านะครับได้เลขเก้า เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับตัวแรกก็จะเป็นสอง ห้า แปด ตัวนี้บวกสองนะครับก็จะเป็นสิบ บวกสาม บวกสามบวกสามนะครับบวกสอง สิบหก เมษายนหกเจ็ดนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักสิบล่างบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบของ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลขแปด เลขเจ็ดไม่มีนะครับมีเลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์ ชนกันอยู่สามตัวนะครับ ที่ผ่านมาก็จะชนกันแค่สองตัวนะครับเต็มที่นะครับงวดนี้สามตัวนะครับ อันนี้เทียบชนกันนะครับ เลขเจ็ด เลขสี่นะครับเข้ามา เลขเก้า ชนกันตัวเดียวเลขสาม สี่กับห้า ชนกันสามตัวเดียว แล้วก็หกกับเก้านะครับเลขหก แปดกับหนึ่งของงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็น อดีตนะครับเป็นสถิตินะครับ ของงวดนี้ชนกันอยู่สามตัวนะครับชนกันที่เลขแปด เลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์ สิบหก เมษายนหกเจ็ดนะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับหลักสิบ เลขหกตัวเดียวนะครับ หลักหน่วยแปด เก้า ศูนย์ จับคู่นะครับก็ สามชุดนะครับก็จะมี หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับ สามคู่สามชุดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าในนี้นะครับสามคู่ถ้าเรา วิเคราะห์จากสูตรแต้มรวมที่ลงให้ก่อนหน้านี้สูตรเดียวนะครับก็ประกอบไปด้วยแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่นะครับ ก็จะมีคู่หกแปดนะครับที่เข้าแต้มสี่นะครับอันนี้แต้มห้าไม่มีแต้มหกไม่มีนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับ มาไม่มานะครับอันนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายนะครับที่ลงให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีคู่ไหนที่น่าสนใจนะครับในภาพรวมนะครับในชุดสรุปอีกทีหนึ่ง สำหรับชุดนี้ใครชอบใครถูกใจตรงใจก็ จะนำไปใช้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ